สวัสดีครับพบกับผมจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับอ่าวันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ลงฟาร์มหนูเอ่อลงหนูนะครับ ลงพ่อแม่พันธุ์หนูนะครับสิบเอ็ดชุดนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับนี่ครับ ช่างหนุ่งฟาร์มหนูนางรองนะครับนี่ครับ นี่ครับ รวมๆกันมาเนี่ยนะครับสิบเอ็ดชุดโอ้นี่ครับตัวเป่งๆตัวยิ่งใหญ่เลยครับ ตอนที่สั่งไว้ไม่ได้ไปดูนะครับ แต่ตอนนี้คือเห็นตัวแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับ เป็นรถขนหนูนะครับ ช่างนงฟาร์มหนูนานางรอง
เช็คได้เช็คได้เช็คเลย
<coughs> อันนี้อันนี้เอาไปลงช่องครับ ช่องของจักรกินเที่ยวทำเกษตรเนี่ยครับ
เออเออ
จากจากที่ทำคลิปกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ต้องลงพ่อแม่พันธุ์แล้วเนาะพี่เนาะ
ได้
นี่ครับ ช่างนงครับสุดยอดครับ อันนี้ถือว่าเกือบจะเป็น number one ของนางรองแล้วนะครับ ไม่พอขายนะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับออเดอร์ตลอดครับ
ต้องอาศัยทีมงานแล้วตอนเนี้ย ใครสนใจเข้าเครือข่ายได้เลย
นี่ครับ ตอนนี้เราทำกันเป็นเครือข่ายนะครับ เครือข่ายขายหนูนะพี่เนาะ
เออใช่เป็นเครือข่าย
<laughs> เครือข่ายขายหนูนะครับ เป็นอาชีพอาอาอาชีพสุจริตนะครับ นี่ครับ ขายหนูขายหนู ทีมงานขายหนูนี่ครับ
แล้วคุณจะรู้ว่าหนูให้อะไรได้ได้เยอะ
นี่นี่ อันนี้ อันนี้เราเราเราใส่เป็นใบไผ่นะครับ ได้อยู่เนาะพี่เนาะใบไผ่เนาะ
ใช่ใช่ใบไผ่ดีประหยัดต้นทุน
โอ้นี่ครับ
ฟางก็ได้ใบไผ่ก็ได้ครับ
อ่า
นี่เรามีไผ่ของตัวเอง ในสวน
มัน
ไม่รู้จะใช้อะไรก็เก็บมา
<laughs>
ใส่ได้เลย
แบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะพี่เนาะ
ใช่
นี่ครับ
ใบไผ่เปลือกข้าวโพดแห้ง ฟางแกลบแต่แกลบอย่าใส่เยอะแกลบแกลบมันจะเป็นเอ่อตัวเขาเรียกสะสมความร้อน
อ๋อ
เป็นแก๊ส
ครับอ๋อ
อ่ามันจะมันจะมันมันจะทำให้เกิดความร้อนในบ่อพวกแกลบ
มันมันก็
มันโดนน้ำเยี่ยวมันแล้วมันจะเกิด
มันก็เหมือนแอมโมเนียเนาะพี่เนาะ
เออใช่
มันก็มันก็อับอับอยู่ในบ่อทำให้หนูสุขภาพไม่ดีได้ครับ ก็เราก็เปลี่ยนใช้เป็นใบไผ่แทนนะครับ ใบไผ่แทนเพื่อในการ
ไผ่ก็ได้ฟางก็ได้แกลบใส่ด้วยก็ได้แต่ใส่ใส่อย่าใส่เยอะครับ
นี่ครับ อ่าเป็นการซุกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มีนิปเปิลน้ำแล้วก็ถาดอาหารนะครับ วันนี้ลงสิบเอ็ดชุดเต็มๆใช่ไหมพี่
ได้
นี่ครับ
ตามที่จองไว้ครับ คนไม่จองไม่ได้ครับเพราะว่า บอกตรงๆครับเนี่ยผมถึงอาศัยหาทีมงานช่วยกันผลิตเดี๋ยวมีออเดอร์
<laughs>
ผมจะแบ่งให้กับคนที่เอาหนูจากผมไปที่ไม่มีจากที่อื่นเข้ามาปนนะแต่ส่วนที่มีจากที่อื่นเข้าไปปนผมก็ไม่ได้ไม่ได้มีข้อแม้อะไรเพียงแต่ว่า
ครับ ครับ
ไอ้พวกนั้นคือผมจะรับเป็นหนูเนื้อมากลับมาคืนแต่ว่าไอ้พวกที่เป็นพ่อแม่พันธุ์ผมคัดไม่ได้เพราะว่ามัน
ครับ ครับ
มันเหมือนกับไปหลอกลูกค้า
อ่าฮะ
ว่า หนูเราเราทั้งที่มันไม่ใช่หนูเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ถ้าอย่าง ตรงไหนที่เขาร้อยเปอร์เซ็นต์คือมีแต่หนูผมที่เดียวนั่นคือผมรับกลับคืนหมดแล้วผมจะไปคัดพ่อแม่พันธุ์มา
ครับ
หรือไม่ผมมีออเดอร์มาแล้วผมส่งไม่ทันผมก็จะแบ่งให้
ครับ
ประมาณนี้
ครับนี่ครับก็คือระบบการจัดการของฟาร์มหนูของช่างโหน่งนางรองนะครับนี่ครับ
ผมถึงอยู่ได้อย่างนี้แหละ
นี่ครับ
คืออาศัยความซื่อสัตย์กับลูกค้าและจริงใจกับลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจในที่เราทำสิ่งที่เราทำว่าคุณภาพออกมามันจริง
นี่ครับ ครับ
และเรารับรับรับคืนกลับคืนจริง
ครับ
เฉพาะของทีมงานนะครับของคนอื่นก็ว่ากันไปก็รับอยู่แต่ถ้าของเรามันมันไม่ของทีมงานถ้าว่า มันมันทันขาย
ครับ
เราก็จะไม่เอาของที่อื่นแต่ถ้าของเราไม่พอขายเป็นหนูเนื้อ
ครับ
เราก็จะไปจับจากที่อื่นที่ที่มีติดต่อเข้ามา
ครับ
ครับ ก็ราคาก็ว่ากันไปอีกสถานหนึ่ง
ครับ นี่ครับใครที่เข้ามาดูนะครับช่องของจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับตอนนี้ เป็นฟาร์มหนูแบบ เต็มร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ห้ำหั่นกันมา เจ็ดแปด คลิปแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มวางบ่อนะครับจนถึงคลิปสุดท้ายตอนนี้ลงแม่พันธุ์นะครับลงพ่อแม่พันธุ์นะครับ
เพราะว่า
นี่ก็เป็นน้องอีกคนนี่นี่ก็มีอยู่หลายบ่อเหมือนกันนะครับนี่ครับอ่า
สายหนูสายหนู
ใกล้ๆแล้วแวกอำเภอนางรองนี่แหละครับในหมู่ใน
ผมรับเฉพาะนายรองครับวิ่งดูแลกันได้ครับ
ในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยครับใครสนใจนะครับแวะมาดูได้นะครับฟาร์มหนูอ่าตอนนี้เป็น เป็นอีกฟาร์มนะครับที่บ้านสระขามนะครับตำบลหนองโบสถ์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ครับระบบการให้น้ำก็ ทุกอย่างถ่ายไปเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับพี่แกก็ขนมานะครับ สิบเอ็ดชุดนะครับวันนี้ก็มี แม่พันธุ์ยี่สิบสองพ่อพันธุ์สิบเอ็ดตัวนะครับ ลงไปสิบเอ็ดบ่อเป็นอัตราส่วนสองต่อหนึ่งนะครับ
แล้วทุกตัวที่ผมลงผมรับประกันให้หมดทุกตัวนะครับ
นี่ครับ เป็นครั้งแรกนะครับหนูหนูหนูที่ผมสั่งจองไว้ผมไม่เคยเข้าไปดูนะครับเพิ่งเห็นครั้งแรกเนี่ยครับ ตัวไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่ครับ
ประกันให้ทุกตัว เรื่อง อุบัติเหตุเกิด
อืม
การตาย
ไอ้ไอ้ที่ขี้พี่เนี่ยมาไหมครับ
มาครับ
นี่ครับ ทุกอย่างเป็นอ่าประหยัดต้นทุนหมดนะครับอันไหนทำได้เองแกก็ ทำมาแบ่งปันกันนะครับอันนี้ก็เป็นเหล็กปิ้งไก่นะครับนี่ครับนี่ครับ โอ้โหตัวใหญ่เลยครับนี่
โก
นี่ครับ
มันมันก็เป็นหนูเลี้ยงแต่ว่ามันก็ถือว่าค่อนข้างจะมีมันก็ดุบ้างนะครับ
<coughs> มันเป็นสัญชาตญาณของหนูนะครับเอ่อเนี่ยครับเขาเขาก็ตื่นตื่นกลัวๆเรื่องการป้องกันตัวก็เป็นธรรมดานะครับเนี่ยครับ โอ้ตัวใหญ่เลยนะครับพี่นี่
นี่ก็เป็นครีมที่
โอ้นี่ครีมนะครับ
จำหน่าย
นี่ครับอันนี้เท่าไหร่พี่
นี่คือตัวนี้จำหน่าย
ร้อยห้าสิบบาท
อ่าร้อยห้าสิบยังไม่รวมค่าส่งต่างจังหวัดก็รวมส่งผมคิดอยู่ที่สองร้อยก็ไม่เหลืออะไรครับก็พอได้แบ่งกันใช้แต่ตัวนี้เป็นตัวต้นแบบที่ผมทำใช้มาตั้งแต่อันแรกแล้วผมก็ประยุกต์มาทำขายตัวนี้
เอ่อรวม เอ่อ เนี่ยครับ ใครสน อ๋อ ครับ
คือให้มันดูมันมันดูน่าขายหน่อยไม่ใช่ว่าเอาอะไรมาขายก็ไม่รู้อะไรเงี้ยครับ
นี่ครับ ครับนี่ครับ
อันนี้ตัวนี้ตัวนี้จะไปดูต้นนี่เป็นต้นต้นแบบที่ผมทำแล้วก็ใช้เอง
ครับ อุ้ย ตัวใหญ่ๆเลยฮะหนูนะครับหนู
ไปไปไป อยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวให้ถ่ายรูปก่อน ให้ลงหลังนี้แหละ
กี่กี่สายพี่ชุดนี้
อ่า ตอนนี้มีมาทั้งหมด เดี๋ยวผมดูในสมุดผมจดมาอยู่น่าจะอยู่ประมาณ แปด
อ๋อทั้งหมด
เก้าสายใช่
แปดสายเก้าสายนะครับพร้อมทำ
มีขอนแก่นมุกดาหาร
ครับ
อุดร
ครับ
เอ่อ ยักษ์สกลนครแล้วก็สกลนครต่างหาก
โอ้ครับ
เอ่อ ขอนแก่นเอ่ออุดร
เท่าเท่ากับว่า สายสายพันธุ์หนูนี่เขาเขาเรียกเป็นชื่อจังหวัดใช่ไหมพี่
ใช่มันมามาจากพื้นที่ครับ
เอ่อใช้ใช้ในนามของ
พื้นที่นำเข้ามาเฉยๆ
ของของจังหวัดนะครับ
แต่หนูก็พูดถึงว่าหนูมันก็เป็นหนูอันเดียวกันนี่แหละครับเพียงแต่ว่าเขาเรียกตามตามพื้นที่ที่เขามา
ครับ ใช่ใช่เหมือนเหมือนไก่นะครับของของฟาร์มเล็กฟาร์มใหญ่ก็ว่ากันไปแต่หนูหนูเรียกเป็นเป็นเป็นชื่อจังหวัดนะครับ
แต่เออ แต่พวกนี้บางทีบาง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 ฟาร์มบางท่านเขาจะจะว่าเป็นเป็นสายของตัวเองคืออาจจะเป็นอย่าง ขอนแก่นก็เป็นขอนแก่นร้อยของตัวเองอะไรเงี้ยแต่อย่างผมเนี่ย
อืม ครับครับ
ผมยังไม่ใช้คำว่านางรองนางรองพัฒนานะเพราะว่า
ครับ
มันยัง มันจะใช้ก็ได้เพราะว่าเราเอามาพัฒนาแล้วเรานำเข้ามาแต่ว่าเราต้องให้เครดิตต้นสายเขาหน่อย
ครับครับนี่ครับเป็นการพัฒนาสายพันธุ์จากเอ่อพี่โหนงนะครับช่างโหนงหนูนา
ครับ
นางรองนะครับเออนี่ครับ ใครอยู่ใกล้เคียงเข้ามาดูได้นะครับ จุดนี้นะครับบ้านสะขามนี่ครับแต่ช่างเราจะช่างให้ดูนะครับพ่อแม่พันธุ์ว่าน้ำหนักกี่ขีดนะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับผมเพิ่งเคยเห็นนะครับสั่งไว้ตั้งเกือบเดือนแล้วเนาะพี่เนาะ
ตั้งแต่หลังปีใหม่ครับ
หลังปีใหม่เนาะ
จองไว้ครับ
จองจองไว้นะครับไม่ได้
ไม่จองไม่ได้ครับ
ไม่ได้ว่าเดินเข้าไปซื้อกันง่ายๆนะครับต้องจองคิวนะครับต้องคิวเพราะว่าคิวพี่แกยาวนะครับผลิตไม่ทันนะครับหนูช่วงนี้นะครับ
นี่เมษาพฤษภานี่ก็ ทุ่งแสงทองอีก
อืมนี่ครับ
ยังไม่นับไอ้ที่มาเอาหนึ่งชุดสองชุดหน้าฟาร์มนะครับในเฉพาะที่จองนะครับ
นี่ครับ <laughs> ของผมคิวแปดบอตรงนั้นก็ยังไม่ได้เสร็จง่ายๆนะครับเพราะว่าพี่แกก็
งานเยอะครับ
งานเยอะงานเยอะครับงานเยอะจริง อืม หนูก็ไม่พอเอ่องานก็ทำไม่ทันนะครับ
ไม่ใช่ทำงานหน้าเดียวครับหนูนี่เป็นอาชีพเสริมครับ
<laughs> นี่ครับแกบอกเป็นอาชีพเสริมที่ เอ่อทำแล้วมีรายได้จริงนะครับเอ่อจุนเจือครอบครัวได้สบายนะครับเลี้ยงดูครอบครัวได้สบายเลยนะครับ
การที่ผมใส่ส่งที่เอามาส่งหนูเนี่ยเขาเนี่ยเนี่ยเขาเป็นคนส่งงวด
นี่ครับเอ่อเขาบอกเอ่อน้องหนูนะครับเป็นคนส่งงวดรถคันนี้นะครับนี่ครับพี่แกได้รถคันนี้มาก็จากการเลี้ยงหนูเนี่ยครับ เดี๋ยวมันต้องเอานั่นมาดินี่ครับเรียบร้อยครับโอ้โหตัวใหญ่มากเลยครับ มันมันมันทำอะไรพี่มันขู่กันนี่นี่
ครับใช่มัน
มันกัดกันไหมครับนี่
อ่าไม่กัดครับเพราะว่าผมเข้าผสมไว้แล้ว
อ๋ออันนี้อันนี้คือชุดใครชุดมันเลยใช่ไหมครับนี่
มันเป็นตาม ใช่ครับเพราะว่ามันเป็น อ่าเขาเรียกเขาเคยอยู่แต่ในที่มืดการมาเจอที่แสงสว่างก็จะมีอาการดุแบบนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อ
คือแต่ว่าเขาก็ไม่ใช่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเขาลงบ่อเขาปรับตัวได้เขาก็จะอ่า อ่าเบาความดุลง
ครับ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 
คือตอนนี้เขาย้ายที่มันเป็นธรรมดา
โอเค ครับ นี่ครับ อ๋อเขาจับคู่มาแล้วนะครับเออเป็นชุดใครชุดมันเลยนะครับ
อ่าองค์ที่หนึ่ง องค์ที่หนึ่ง
เดี๋ยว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 เราให้พี่เขาจัดการนะครับเรายังไม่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 ชำนาญนะครับ พี่แก เซียนละ นี่ครับใส่ช่าง เดี๋ยวดูน้ำแข็งให้ช่างละ อาหารกลางคืนใช่ไหมพี่เนาะ
เย็นก็ได้ครับแล้วแต่เราสะดวกเรื่องการขุนเนี่ยมันแล้วแต่เราสะดวกครับไม่จำเป็นต้องเลือกเวลา
ตอนเย็นเนาะ ครับ
คือตอนเย็นเราไม่มีเวลาเราก็ขุนกลางวันก็ได้เช้าก็ได้
ครับ
แต่ถ้าเราอยู่บ้านทุกวันก็ผมอยากให้ขุนตอนเย็นเพราะกลางวันเขาไม่ค่อยได้กินหรอกครับกลางวันเขานอน
อ๋อโอเคถ้างั้น
เขาจะพักผ่อนกลางวันกลางคืนเขาจะถึงจะกิน
ครับ ครับ
โอ้ที่หนึ่ง
อ๋อนี่ครับแกมีสมุดสายพันธุ์มานะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูสักนิดนึงนะครับ นี่ครับสายพันธุ์นะครับไม่มีการนั่นนะครับ
ไม่มีมโน
ก็คือทำแล้วก็เราก็ไปทำสายต่อได้นะครับ
ใช่
อ่า
มันก็จะมีมี
จะขายเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้
มันก็จะมีปนๆกันมาอยู่อาจจะสองชุดอย่างเงี้ยอาจจะเป็นสายเดียวกันแต่ว่าส่วนมากเดี๋ยวมันลงประวัติไปทุกบ่อทุกบ่อแล้วเราก็อ่านประวัติของบ่อนี้กับบ่อนี้สามารถใส่กันได้ไหม
ครับ
เออพอลูกออกมาเราสามารถเลือกตัวสวยๆตัวที่สมบูรณ์ตัวใหญ่
ครับ
สามารถเอาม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 าผสมกันเองได้โดยที่เราลดต้นทุนไม่ต้องซื้อพ่อพันธุ์แล้วตอนนี้
ครับครับ
สิบเอ็ดชุดเนี่ยสามารถสร้างฐานได้สบายๆ
อ่าครับ เนี่ยครับ ลงชุดแรกก็ยาวเลยนะครับอ่าจนกว่าจะหมดอายุขายเขาเนี่ยโอ้แกจับมาแล้วครับ นี่ครับ
นี่ตัวเมีย
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียพี่
นี่ตัวเมีย
ตัวเมีย
ตัวเมียก็จะอยู่รุ่นห้าหกขีดนะครับประมาณมันแล้วแต่
เอ่อน้ำหนักอยู่ที่ห้าขีดนะครับตัวเมียห้าขีดแม่พันธุ์นะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับห้าขีดก็ไม่ไม่ไม่น้อยนะครับ
เนี่ย ตัวเมียมันจะไม่ค่อยโตครับเพราะหนู
นี่ครับ อ่ะปล่อยไปแล้วครับบ่อแรกครับ อ่า
หนูหนูผม พูดง่ายๆตัวเมียน่ะผมมันไม่ค่อยมีสายใหญ่ครับเพราะว่าผมเน้นสายผลิต ไอ้ประเภทที่สายใหญ่ๆน่ะตอนนี้ผมกำลังพัฒนาลำพูนอยู่
อ๋อ ครับ
นี่นี่ก็ตัวเมียตัวนี้น่าจะท้องมาแล้ว
โอ้โอ้โอ้ท้องมาแล้วครับ
น่าจะใช่ครับตัวนี้น่าจะเจ็ดแปดขีด
โอ้ท้อง
เนี่ยเจ็ดขีด
อ๋อเจ็ดขีดตัวนี้เจ็ดขีดนะครับ
ขึ้นไป
เจ็ดขีด
เห็นไหมเจ็ดขีด
นี่ครับ
มันจะคลาๆกันมา
ครับโอ้
ตัวนี้น่าจะติดท้องมาเพราะว่าผมจะทับไว้ส่วนใหญ่ผมจะทับไว้เลยลูกค้าที่จองไว้เนี่ยคือผมจะเอาเข้าคู่ไว้เลย
อ๋อ <coughs> ครับก็พร้อมผสมมาแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับผสมมาติดลูกแถมแถมแถมมาในท้องแล้วนะครับเออแล้วก็มาเลี้ยงขุนอย่างเดียวเนี่ยสองตัวแล้วนะครับนี่ครับแล้วต่อไปจะเป็นตัวพ่อแล้วครับ นี่ครับ อย่างใหญ่ประมาณเท่าไหร่พี่
น่าจะแปดขีดเก้าขีด
อ่าน่าจะแปดจะดูนะครับ
แปดขีด
นะครับ
ตัวผู้
แปดขีดเนาะ
ตัวผู้ ตัวผู้ หนูหนุ่ม
โอ้นี่ครับ ก็ มาอยู่ ที่ฟาร์มผมก็ทำหน้าที่ผสมอย่างเดียวนะครับนี่ครับ สองต่อหนึ่งนะครับใส่ไปแล้วครับเสร็จเรียบร้อย
สองต่อหนึ่งทั้งหมด
นี่ครับก็อยู่ประมาณนี้เลยครับหนูนะมันออกลูกก็อยู่ในนี้เนาะพี่เนาะ
ได้ถึงเวลาเราแยกขุนอย่างเดียวครับ
นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับ ที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะครับจะทำเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมก็ได้นะครับอ่าถ้าความ
ตัวมันก็จะมีเป็นโลกว่ามาก็มีครับแต่
อืม
มันไม่เสมอไปนี่ก็ตัวผู้
ตัวผู้นะครับ
ดูเนื้อครับเจ็ดขีดแปดขีด
นะครับเจ็ดขีดแล้วครับเจ็ดขีดก็ถือว่าโอเคนะครับไม่น้อยนะครับ
ของผสม นี่ก็ท้องผมรับประกันว่าท้องแน่นอนตัวเนี้ย
โอ้ท้องนะครับนี่ดูครับ
ดูดูได้ว่ามันท้อง
อู้อู้มันมันโดด
ครับ เนี่ยเจ็ดแปดขีดตัวเมีย
มีแต่ไซส์เจ็ดเจ็ดขีดทั้งนั้นเลยนะครับ
มันก็มีห้าขีดค่าละค่าค่ามา
ครับ
เนี่ยลักษณะ ตัวเมีย
นี่ครับสมบูรณ์นะครับตัวนี้กินไออาหารหมู อย่างเดียวแล้วก็มีพวกอาหารเสริมไอ้นั่นด้วยเนาะพวกข้าวโพดพวกอะไรเนาะพี่เนาะ
ใช่ ข้าวโพดอ้อยหญ้ามีเปียหญ้าหวานพวกกินได้หมดครับ
ครับ ครับ คลิปนี้ยาวเลยนะครับถ่ายจนจบขั้นตอนเลยนะครับคลิปนี้ครับ กี่บอละสองบอมันอยู่ในนี้มันมุดอยู่ในนี้
ตัวเมีย ตัวเมีย หกขีด
ครับ
ตัวนี้น่าจะยังใกล้ๆท้องแล้วแหละ
ครับ
กำลังทับอยู่น่าจะกำลังเริ่มน่าจะเริ่มท้อง
อืม
สองที่สองผ่านไป ชุดที่สาม โลกว่าก็มีครับผมไม่มีกั๊กไว้ว่าจะต้องจำเป็นว่าจะต้อง รุ่นเราไล่กันมันมันต้องมีปนๆมาตัวไหนที่ว่า ผมจัดของดีให้แน่นอนผมไม่เอาของไม่ดีมาให้ครับ นี่ก็ตัวผู้ เจ็ดขีด
เจ็ดขีดนะครับ เจ็ดขีดมาตรฐานเลยนะครับไซส์นี้
อ้าวใส่บอผิดนี่หว่า บ่อนี้บ่อที่สอง
เนี่ยใช่ไหม
อืมใช่ใส่บ่อพริกมันเพิ่งออกสองชุด ลงนี่บ่อที่สาม
อ๋อไอ้อันนี้กี่เดือนแล้วพี่นี่
พร้อมผสมสี่เดือนครับ
พร้อมผสมสี่เดือนนะครับ ตั้งท้องอีกยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าเนาะ
ใช่ประมาณสองเดือนส่วนมากก็ ประมาณยี่สิบห้าวันถึงสามสิบวันครับการตั้งท้อง
ครับ นี่ครับ
อันนี้ขนออกนวลๆหน่อย
อืม
สีจะออกนวลๆหน่อยแต่ดูจากลักษณะลักษณะสีขนแล้วมันจะจะสมบูรณ์ทุกตัวครับ
ครับ อืมครับ
ถ้าตัวไหนที่หลังจากที่ผมลงไปแล้วถ้ามีตัวไหนบางทีการเคลื่อนย้ายมา มันตกใจมันอาจจะมีกัดกัน
ครับ
คือหลังจากนี้สี่ห้าวันถ้ามีการตายผมเคลมให้ฟรีค
อ๋อครับ
ือบางทีมันกัดถูกจุดแต่ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ตาย
ครับ
บางทีมันมีการแบบตื่นโกงตื่นอะไรแล้วมันก็เกิดกระโดดชนกันแล้วกัดกันอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ถ้ามีปัญหาการตายสี่ห้าวันเนี่ยผมเดี๋ยวผมเคลมตัวใหม่ให้
ครับครับ
ผมรับประกันให้
นี่ครับเปิดบ่อไว้ยังไม่กระโดดออกเลยครับถ้าเป็นบางที่นี่ไม่เหลือแล้วเนาะ
ใช่
หนูหนูคือ
ใช่
เขาก็ไม่ได้ดูร้ายอะไรมากนะครับถ้าถ้าผ่านการการเลี้ยงมาในแบบแบบ
ในระบบฟาร์มนะครับมันมันเป็นหนูฟาร์มครับมันไม่ใช่หนูธรรมชาติ
ระบบฟาร์มนะครับ ใช่ ไม่ได้ดูร้ายอะไรมากนะครับนี่ครับ อยู่ครับ เอออยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันนะครับ <laughs>
ไปมาโลโลกว่าก็มีครับ
อันนี้ตัวใหญ่เลยนะครับนี่ โอ้ตัวนี้ไปแปดขีดเลยนะครับอ่าเกือบเก้าขีดนะครับ
แปดขีด เก้าขีดเกือบเก้าขีด
แล้วก็พี่แกบอกมีไซส์มีไซส์โลมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออเราเคยดูไซส์โลนะครับ ก่อนหน้านี้เขากินตัวเท่าไหร่นะตัวละสองโลใช่ไหมพี่
ได้
อ่ายูทูบเบอร์ดังๆนะครับที่เขากินกันนะครับตัวละสองโลนะครับตัวนั้นนะครับฟาร์มใหญ่เลยนะครับ
อ่าของเจ้าคุณฟาร์มของที่หม่อมถนัดแดกไปครับ
เออครับ นี่ครับ
น่าจะโลสอง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โลหนึ่งพอดี
หนึ่งกิโลนะครับเรียบร้อยเลยฮะตัวใหญ่ตัวนี้เนี่ยครับคุ้นมากเลยนะครับ มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่
เออ แต่ถ้ามัน โอ
ถ้าตกใจเขาก็กระโดดธรรมดาแต่ว่าก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันมันเป็นบางตัว
้ มันมันจะวิ่งหายไหมนี่
ถ้าว่าหายมันก็หายแหละครับเพราะมันมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวที่เชื่องจริงๆครับ
<laughs> ตัวละโลนะครับไอ้ตัวนี้
แต่ทีนี้ว่าถ้าอยู่อย่างนี้มันก็ไม่ค่อยไปไหนครับ
อ๋อครับ
แต่ถ้าตกใจจริงๆ
จับจับจับได้ไหมนี่
จับได้
โอ้ครั้งแรกนะครับพอดีผมจับดูนะครับมันมันจะไปแล้วพี่นี่มันจะไปแล้วครับเนี่ย
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
โอ้เลยครับดูดูไข่มันนะครับใหญ่มากเลยครับน้ำเชื้อน่าจะดีเลยตัวละโลกว่านี้
ดูไม่สวย ชุดครับ เข้าไปแล้ว
ก็มีแต่สวยๆเนาะพี่เนาะหนูเนาะเนี่ยสมบูรณ์มากเลยนะครับฟาร์มของพี่โหน่งเนี่ยนะครับ
เจ็ดขีด
เจ็ดขีดนะครับไซส์เจ็ดขีด up นะ
เอ่อผมบอกตรงๆตัวเมียน่ะของผมไม่ค่อยมีสายใหญ่นะครับแต่ตอนนี้กำลังพัฒนาเรื่องลำพูนกับนางรองพัฒนาอยู่เพราะว่าตอนนี้
ครับ อืม ครับ
สายลำพูนกำลังมาแรงและกำลังจะพัฒนาอยู่ใกล้แล้ว
ครับ อ่า ครับ
จะมีเปิดแบ่งเร็วๆนี้
ครับ ก็ใครที่เข้ามานะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับการทำฟาร์มหนูนะครับครั้งแรกของ ในพื้นที่หนึ่งไร่นะครับตรงนี้นะครับที่เรา ลงคลิปกันไปเรื่อยๆนะครับ
เจ็ดขีด
เออนี่ครับ เออ บ่อนี้ของใหญ่เลยนะครับบ่อนี้บ่อที่ห้าของใหญ่ของใหญ่ นี่ครับเขาไม่ตื่นนะครับนี่ครับ ไม่กระโดดนะครับเนี่ยครับเหมือนเหมือนเขาจะกระโดดแต่เขาไม่กระโดดนะครับเนี่ยเขาอยู่นี่ครับ ปิดเลยไหมพี่
ปิดเลยก็ได้ครับ
มันจะ ฮะ
ปิดไว้ก่อนก็ได้ครับให้เขา
เนาะ
ใจก่อน
มันเขาเหมือนเขาจะตกใจอยู่นะครับเพราะว่าเรา
เคลื่อนย้าย
เอ่อเราใส่รถแล้วก็เคลื่อนย้ายมานะครับโดนลมโดนโดนโดนแดดขนาดเอาสแลนกันไว้แล้วนะครับเขาตกใจนิดนึงครับเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่เคยขึ้นรถแล้วเนาะพี่เนาะ
ธรรมดา
<laughs> ธรรมดา เขาต้องคีบตรงหางมันก่อนนะพี่
ใช่ครับจับตรงหางแล้วก็จับหางแค่นี้ครับก็ไม่มีอะไร ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยย้อนขึ้นบนนะครับเขาจะเอาคีบรองเขาแค่นี้ก็จบตัวนี้ออกนวลๆนะครับออกแดงๆหน่อยสีทอง
อ๋อ อ๋อนี่ครับเป็นเนี่ย อันอันนี้ถือว่าของดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้สีน่าจะเขาเรียกตามก็น่าจะเป็นสีทองครับ
ครับโอ้
โอเคโอเค
ถ้าถ้าคนเล่นหนูนี่สีนี้คือสีสีหายากใช่ไหม
ใช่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  เดี๋ยว
แปดขีดนะครับตัวนี้เออนี่ครับ
เป็นสี
นี่ครับสีนวลนวลเลยนะครับ
ออกทองทอง
นี่ครับถ้าวงการหนูบอกเป็นเป็นเป็น
เป็นสีหายาก
เป็นสีหายากนะครับอ่า
มันไม่ใช่สีปกติทั่วไปของหนู
มีมีมีได้ของดีมาเรื่อยๆแล้วผมนี่
ไม่มีกั๊กครับ
<laughs> บอดี้หกบอดี้หกจำไว้บอดี้ห้าบอดี้หกมีของดีลงแล้ว
ตัวนี้ไง อันนี้ก็ใหญ่ครับ แปดขีด
นี่ครับ เจ็ดขีดแปดขีดนับเลยนะครับ
อันนี้ห้าขีดมาปนมั่งธรรมดา ก็ถือว่า
นี่ครับใบไผ่นะครับไม่ต้องซื้อ อู้มันกัดกันนะพี่
นี่เดี๋ยวมันอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ชิน
นี่ครับ เออ
เขาวิ่งไปวิ่งมามันตื่นใบไผ่เนี่ยมันมันตื่นใบไผ่
อืม ไม่เคยอยู่ใบไผ่ใช่ไหม
มันไม่เคยไม่เคยอยู่ใบไผ่แต่มันเดี๋ยวสักครู่เขาก็ปรับตัวได้
อ๋อเหมือนเขาหยอกกันนั่นแหละครับ <laughs>
หกเนาะ
หกบ่อแล้วเหลืออีกแค่บ่อ
นี่ไง
ของดำนะครับของดำของหายากอีกแล้วนะครับแต่ยิ่งดำยิ่งดีใช่ไหมพี่
ใช่
มัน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 ดียังไงดำดำนี่
มันเป็นเป็น ยังไงบอกไม่ถูกครับมันแล้วแต่คนชอบอะครับ
อ๋อ
สีทองอีกตัว
แต่วงการหนูอ่ะดำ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 ยิ่งดำยิ่งดีอันนี้สีทองนี่นะ
เดี๋ยวเอาดำเอาดำกับแดงมาใส่กันมันจะออกมายังไง
เนี่ย มันกระแดงเนี่ย สมบูรณ์มากเลยครับดูครับ ไม่ต้องไปหาที่นาแล้วนะครับมาที่ตรงนี้ก็ได้กินแล้วนะครับหนูครับ ยาวเลยนะครับคลิปนี้อ่าจนจบขั้นตอนนะฮะ
หน่อยจมูกแตกแต่ว่าผมประกันให้ถ้ามันมีเกิดการเสียหายเกิดการตายหรือยังไงผมรับประกันให้
อืมของใหญ่เลยครับ
แต่ว่าการเดินทางมันจะมีกระแทกกรงธรรมดา
อืมครับ
เป็นทุกทุกทุกคนที่ที่ส่งหนูผมเชื่อว่าหนูต้องชนกรงทุกตัว
ครับ ครับ
การเดินทางมันเป็นธรรมดา
โอ้นี่ของใหญ่อีกตัวนะครับโลหนึ่งขีดนะครับนี่ บิ๊กบิ๊กเข้ามาประจำการสองตัวแล้วนะครับไซโลกัวนะครับพอพันพอพันใช่ไหมพี่เมื่อกี้นี้
โอ้หมดถึงวางแป๊บเดียวเลย